ค่ะ สวัสดีค่ะ นักศึกษา วันนี้เราก็มาพบกับวิชาสาระการพัฒนาสังคมวิชาอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ รหัสวิชา สคศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ โดยคุณครูนางสาวศศิวรรณอ่อนศรีทอง ครูกศนตำบลค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่วิชาอาชญากรรมบนโลกออนไลน์นะคะ ครูก็อยากจะเน้นย้ำนะคะว่ากศน.อำเภอเมืองชลบุรีเนี่ย เราได้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะคะ เป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชลบุรี หรือคำย่อๆที่เราจะได้จำง่ายๆนะคะ คือสกรจุดอำเภอเมืองชลบุรีค่ะ นักเรียนหรือนักศึกษาเนี่ยจะได้จำได้ง่ายๆนะคะค่ะ ทีนี้เราก็มาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ วิชาอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ สคศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด จำนวน สอง หน่วยกิตค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย มีจิตสาธารณะเพื่อความสงบสุขของสังคม ก็จะมีเนื้อหาโดยประมาณนะคะ คือ หนึ่ง อาชญากรรมออนไลน์ สอง การป้องกันตนเองจากอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ สาม กรณีศึกษาก็คืออาชญากรรมบนโลกออนไลน์ ความหมายของอาชญากรรมออนไลน์ อาชญากรรมคือการกระทำผิดโดยทำให้เกิดความเดือดร้อน เสียหายต่อทรัพย์สินหรือบุคคล อาชญากรรมคอมพิวเตอร์ หมายถึงอาชญากรรมใดๆที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ อาชญากรรมบนอินเทอร์เน็ต หมายถึงการแสวงผลประโยชน์อย่างผิดกฎหมายบนอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์นั้นอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือก่ออาชญากรรม หรืออาจตกเป็นเป้าหมายของการกระทำได้ค่ะ อาชญากรรมออนไลน์แบ่งออกได้เป็น เจ็ด ประเภทนะคะ คือ หนึ่ง กลุ่มหัดใหม่ สอง กลุ่มจิตวิปริต สาม กลุ่มที่ประกอบอาชญากรรมในลักษณะองค์กร สี่ กลุ่มมืออาชีพ ห้า กลุ่มหัวพัฒนา หก กลุ่มช่างคิดช่างฝัน และ เจ็ด กลุ่มแฮกเกอร์หรือกลุ่มแครกเกอร์นะคะ ที่เราเคยได้ยินกันใหม่ๆ ที่เราได้รู้จักคำว่าแฮกเกอร์เนี่ย หมายถึงบุคคลที่เป็นอัจฉริยะสามารถเจาะผ่านระบบรักษาความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์ได้ ส่วนแครกเกอร์นะคะ ก็คือจะหมายถึงผู้ที่มีความรู้และทักษะทางคอมพิวเตอร์เป็นอย่างดี จนสามารถเข้าระบบได้เพื่อเข้าไปทำลายลบไฟล์หรือทำให้คอมพิวเตอร์เราเสียหายได้นะคะ รวมทั้งการทำลายระบบปฏิบัติการของเครื่องคอมพิวเตอร์ เป็นการหาประโยชน์จากการบุกรุกค่ะ แนวทางการป้องกันอาชญากรรมทางออนไลน์นะคะ เราเนี่ยสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้อย่างไร เช่น หนึ่ง การป้องกันข้อมูลส่วนตัว โดยการที่เราอาจจะตั้งรหัสข้อมูลของไฟล์ข้อมูลที่เราจะป้องกันไว้นะคะ สอง การป้องกันการเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทางอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ username หรือ password เนี่ย เราควรจะตั้งให้มันมีความที่ต่าง อย่าให้อะไรที่มันจำง่ายๆนะคะ สาม การสำรองข้อมูล โดยที่เราจะไม่เก็บข้อมูลเนี่ยไว้ที่เดียว เพราะการที่เราเก็บอะไรไว้ที่เดียวเนี่ย เกิดการเสียหายหรือการถูกแฮ็กไปเนี่ย เราจะได้ค้นอีกไฟล์หนึ่งของเราได้นะคะ สี่ การตั้งค่าโปรแกรมค้นหาและกำจัดไวรัสคอมพิวเตอร์ วิธีนี้จะเป็นที่นิยมป้องกันกันอย่างแพร่หลายนะคะ เนื่องจากสามารถป้องกันอาชญากรรมออนไลน์ได้ ห้า การเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์ให้แก่ผู้ใช้คอมพิวเตอร์ หก ส่งเสริมจริยธรรมในการใช้คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต มารยาททั่วไปในการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ จะมีโดยรวมๆกันแล้วประมาณ ห้า ข้อนะคะ คือ หนึ่ง ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการทำร้ายหรือรบกวนผู้อื่น สอง ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการทำผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรม สาม ไม่เจาะระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของตนเองและผู้อื่น สี่ ไม่ใช้บัญชีอินเทอร์เน็ตของผู้อื่นและไม่ใช้เครือข่ายที่ไม่ได้รับอนุญาต และ ห้า นะคะ ในการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาหมายถึงผลงานอันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นทรัพย์สินอีกชนิดหนึ่งนอกเหนือจากสังหาริมทรัพย์ คือทรัพย์สินที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เช่น นาฬิกา รถยนต์ โต๊ะ เป็นต้น และอสังหาริมทรัพย์ คือทรัพย์สินที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ เช่น บ้าน ที่ดิน เป็นต้นนะคะ ประเภทของทรัพย์สินทางปัญญา โดยทั่วไปแล้วเนี่ย คนไทยอ่ะส่วนมากมักจะคุ้นเคยกับคำว่าลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ ซึ่งลิขสิทธิ์เนี่ยเราจะใช้เรียกทรัพย์สินทางปัญญาทุกประเภทโดยที่ถูกต้องแล้ว ทรัพย์สินทางปัญญาเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทกันนะคะ ที่เรียกกันว่าทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมและลิขสิทธิ์ค่ะ ประเภททรัพย์สินทางปัญญานะคะ เราจะแบ่งได้ทั้งหมด สิบสาม ข้อด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง ลิขสิทธิ์ สอง สิทธิบัตร สาม การประดิษฐ์ สี่ การออกแบบผลิตภัณฑ์ ห้า ผลิตภัณฑ์อรรถประโยชน์ หก แบบผังภูมิของวงจรรวม เจ็ด เครื่องหมายการค้า แปด เครื่องหมายบริการ เก้า เครื่องหมายรับรอง สิบ เครื่องหมายร่วม สิบเอ็ด ความลับทางการค้า สิบสอง ชื่อทางการค้า และ สิบสาม คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ค่ะ นะคะ การละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ คือการนำเอาผลงานอันมีลิขสิทธิ์ของผู้อื่น มาใช้เผยแพร่ดัดแปลงทำซ้ำ เช่น การนำรูปภาพ หรือเนื้อหาสินค้าหรือที่เกี่ยวข้องกับรายการสินค้ามาใช้ในการลงขาย โดยผู้เป็นเจ้าของผลงานไม่อนุญาตหรือไม่ได้รับทราบนะคะ เอ่อ นักเรียนจะเห็นว่านะคะ ภาพที่ครูนำเสนอเนี่ยจะเป็นการที่ถูกจับกุม อาจจะมีพวก ดี เอส ไอ นะคะ บุกจับเพราะสินค้าเนี่ย เอ่อ เวลาปลอมแปลงเนี่ยมันก็จะถูกนะคะ แล้วก็ผู้คนอาจจะนำมาใช้เพราะว่าเมื่อเปรียบเทียบราคากันแล้วเนี่ย เขาก็อยากได้ของถูก แต่ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ทางปัญญาค่ะ การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาบนเครือข่ายออนไลน์ในประเทศไทย ปัจจัยที่ทำให้สินค้าที่มีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย เราจะแบ่งได้ทั้งหมด สาม ด้านนะคะ คือ หนึ่ง ด้านของผู้ผลิต สอง ผู้จัดจำหน่าย และ สาม ความนิยมหรือความต้องการของผู้บริโภค ปัญหาการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาที่ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากในปัจจุบันนะคะ คืออินเทอร์เน็ตค่ะ เพราะอินเทอร์เน็ตเป็นสื่อสมัยใหม่ที่ได้รับความนิยมแพร่หลาย ทำให้มีการละเมิดลิขสิทธิ์บนสื่อออนไลน์ มีการซื้อขายกันอย่างผิดกฎหมาย และยังคงมีผู้บริโภคจำนวนมากให้ความสนใจ เพราะมันมีราคาถูก ทำให้ผู้ละเมิดลิขสิทธิ์มีเงินหมุนเวียนจำนวนมาก ทั้งที่มีการเราได้มีการปราบปรามจับกุม ทั้งที่มีภาครัฐมีนโยบายต่อต้านการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ต่อไปนะคะ การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาบนเครือข่ายออนไลน์ในต่างประเทศ ปัจจัยที่ทำให้สินค้ามีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา เราแบ่งได้เป็นสี่ด้านค่ะ คือ หนึ่ง การแพร่หลายของคอมพิวเตอร์ สอง การเข้าถึงของระบบอินเทอร์เน็ต สาม การเปลี่ยนแปลงของโลกที่ก้าวสู่ยุคดิจิทัล สี่ กฎหมายที่มีอยู่ไม่สามารถคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาที่มีความสลับซับซ้อนได้ บทลงโทษการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาบนเครือข่ายออนไลน์ คือการละเมิดสิทธิบัตรในมาตรา แปดสิบห้า บุคคลที่ผลิตใช้ขายมีไว้เพื่อขายเสนอขายหรือนำเข้ามาในราชอาณาจักร ซึ่งผลิตภัณฑ์ตามสิทธิบัตรตามมาตรา สามสิบหก โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ทรงสิทธิบัตรต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่แสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา แปดสิบหก บุคคลใดกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งตามมาตรา หกสิบห้า ประกอบด้วยมาตรา สามสิบหก โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ทรงอนุสิทธิบัตรต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และมาตรา แปดสิบเจ็ด บุคคลใดที่ยื่นขอรับสิทธิบัตรการประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์หรืออนุสิทธิบัตรโดยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จแก่พนักงานเจ้าหน้าที่หรือให้ได้ไปถึงสิทธิบัตรของอนุสิทธิบัตรต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ มาตรา หนึ่งร้อยแปด บุคคลใดปลอมเครื่องหมายการค้าเครื่องหมายการบริการเครื่องหมายรับรองหรือเครื่องหมายร่วมของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนแล้วในราชอาณาจักรต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสี่ปีหรือปรับไม่เกิน สี่แสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา หนึ่งร้อยเก้า นะคะ บุคคลใดเลียนเครื่องหมายการค้าเครื่องหมายบริการเครื่องหมายรับรองหรือเครื่องหมายร่วมของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนแล้วในราชอาณาจักรเพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อว่าเป็นเครื่องหมายการค้าเครื่องหมายบริการเครื่องหมายรับรองหรือเครื่องหมายร่วมของบุคคลอื่นนั้น ต้องระวังจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ เพราะว่าการปลอมสินค้าใดๆเนี่ยกว่าคนที่เราอ่ะจะได้คิดหรือออกแบบผลิตภัณฑ์จนเป็นที่รู้จักอะค่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะในเมื่อมีคนได้ลักลอบปลอมแปลงเอาของคนอื่นไปใช้จึงเป็นการละเมิดเครื่องหมายการค้าค่ะ รูปแบบการเกิดการคุกคามทางเพศออนไลน์นะคะหรือเราเรียกว่า Cyber Sexual Harassment การคุกคามทางเพศเนี่ยเป็นรูปแบบของการแสดงออกด้วยเหตุแห่งเพศที่มีลักษณะการกระทำในหลายรูปแบบและมีระดับความรุนแรงที่แตกต่างกันซึ่งมีสาเหตุมาจากระบบสังคมและวัฒนธรรมที่ชายเป็นใหญ่และปัญหาที่ขยายวงกว้างในปัจจุบันการคุกคามทางเพศเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในสังคมมาเป็นเวลานานซึ่งที่ผ่านมามักไม่ได้รับความสนใจซึ่งไม่ได้มีการแก้ไขอย่างจริงจังผู้เสียหายไม่ได้รับการคุ้มครองทั้งทางกฎหมายและทางสังคม รูปแบบของการคุกคามทางเพศออนไลน์นะคะ คือ หนึ่ง การเหยียดเพศ การเหยียดเพศเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะแสดงความคิดเห็นในเชิงดูถูกเหยียดหยามรสนิยมทางเพศ หรือเพศสภาพของผู้อื่น โดยเห็นว่าเป็นเรื่องตลกและนำมาล้อเลียนให้เกิดความอับอาย เช่น เราจะพูดว่าใสเหลือง ล้างตู้เย็น ขุดทอง หรือเปลี่ยนทอมให้เป็นเธอเป็นต้น สอง การลวนลามทางเพศ จะเป็นการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องเพศ หรือเพศสภาพของผู้อื่น การพูดถึงอวัยวะเพศชาย อวัยวะเพศหญิง เสนอหรือขอทำกิจกรรมทางเพศกับบุคคลดังกล่าว โดยไม่สนใจเรื่องเพศหรืออายุของผู้ถูกกระทำ เช่น พี่หิวขอกินข้าวหลามน้องได้ไหม หรือเห็นน้องแล้วพี่อยากเป็นผู้ประสบภัย เป็นต้น สาม การข่มขู่ทางเพศ การข่มขู่ผู้ถูกกระทำและคนสนิทบนโลกออนไลน์ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ทางเพศ โดยพฤติกรรมดังกล่าว ถือเป็นการเกาะติดชีวิตออนไลน์ของผู้อื่น หรืออีกกรณีคือเป็นการนำรูปโป๊ของเหยื่อมาข่มขู่ หรือแก้แค้นและเหตุการณ์ที่พบบ่อยคือ เมื่อฝ่ายหญิงขอเลิกกับฝ่ายชาย แล้วฝ่ายชายจะนำรูปโป๊ที่เคยถ่ายตอนเป็นแฟนกันมาข่มขู่ หรือแก้แค้นฝ่ายหญิง โดยไม่สนใจว่าฝ่ายหญิงจะได้รับความเสื่อมเสียหรือความอับอายเพียงใด ทุกวันนี้นักเรียนจะเห็นว่าข่าวดังด้านนี้มีมาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรอ่ะให้ระมัดระวังอย่าไว้ใจเขามากจนเกินไปแล้วจะเกิดการข่มขู่แบบนี้ค่ะ คุกคาม ผลกระทบที่เกิดจากการคุกคามทางเพศนะคะ แม้ว่าการล่วงละเมิดทางเพศออนไลน์จะไม่ก่อความเสียหายทางกาย แต่ผลกระทบทางด้านจิตใจนั้นมีมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทุกคนเนี่ยเข้าถึงสื่อออนไลน์เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วนะคะ แค่เปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมาเนี่ยรูปหรือข้อความเนี่ยล่วงละเมิดนั้นก็จะเข้ามาติดตามไปทุกที่ไม่เว้นแม้แต่ในสถานที่ที่มีความปลอดภัย เช่นในบ้านหรือในห้องนอน ผลกระทบที่เกิดขึ้นทำให้ผู้ที่ถูกละเมิดนั้นวิตกกังวล เครียด ซึมเศร้า สูญเสียความมั่นใจ ทำลายตัวตนถึงขั้นจิตวิญญาณ และผู้ที่มักถูกล่วงละเมิดนะคะ คือวัยรุ่นน่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นในช่วงอายุประมาณ สิบสามถึงสิบหก ปีอะค่ะ ซึ่งยังไม่มีภูมิต้านทานเท่ากับผู้ใหญ่ ความทุกข์ทางใจนั้นอาจนำไปสู่โศกนาฏกรรม กล่าวคือความแปลกของสังคมไทยที่เป็นสังคมที่มีวัฒนธรรมของคำว่าเกรงใจนะคะ แต่กลับมีการคุกคามออนไลน์สูงมาก สังคมที่บอกว่าไม่เป็นไรกับทุกเรื่อง ก็จะทำให้เรื่องเหล่านั้นกลายเป็นการล้อเล่นอย่างอย่าให้คิดมากอย่างเนี้ยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำใบงานนะคะ เพื่อจะได้ทำความเข้าใจนะคะว่าเอ่อนักเรียนนั้นได้เอ่อเรียนรู้แล้วมาทำใบงานมีความเข้าใจความรู้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นหรือไม่นะคะ ใบงานวิชาอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ สคศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด เนี่ยค่ะ คำชี้แจงจงตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ คือ หนึ่ง อาชญากรรมออนไลน์หมายถึงอะไร สอง บอกวิธีป้องกันการโจรกรรมข้อมูลทางอาชญากรรมไซเบอร์ สาม พรบคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ใดส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แก่ผู้อื่น โดยปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มาของการส่งข้อมูลดังกล่าว อันเป็นการรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยปกติสุขมีโทษอย่างไรนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูก็จะขอฝากนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะคะ เอ่อในการที่เรียนอาชญากรรมบนโลกออนไลน์อะค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ เราต้องไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น และรู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน มีความเกรงใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วหวังว่าในการที่ครูได้มาสอนในวันนี้ นักเรียนหรือนักศึกษาจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ไว้คราวหน้าเราพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ